จังหวัดตรังจัดพิธีรดน้ำสังข์ให้กับคู่บ่าวสาวที่เดินทางมาร่วมพิธีวิวาห์ใต้สมุทร ปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะมีคู่บ่าวสาว ชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วม จำนวน สิบสอง คู่ โดยคู่บ่าวสาวนั่งรถตุ๊กๆหัวกบ ซึ่งเป็นรถสามล้อที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรัง ที่สวนสาธารณะพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง นายทรงกลดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ประธานหอการค้าจังหวัดตรัง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ร่วมในพิธีคล้องพวงมาลัย สวมมงคล
คู่รักที่
เจิมหน้าผากและพิธีรดน้ำสังข์
คู่รักตัวอย่างรักกันยาวนาน
ให้กับคู่บ่าวสาวที่เข้าร่วมพิธีวิวาห์ใต้
ห้าสิบกว่าปีครับ
คู่บ่าวสาวที่
สมุทร ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดตรัง
สักครู่นะครับเราจะคล้องมาลัยมงคลด้วย
สำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คู่ มีชาวต่างชาติ สาม คู่ คือ จีน มาเลเซีย และอินโดนีเซียนะคะ ส่วนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ คู่บ่าวสาวจะทำพิธีจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ที่เกาะกระดาน จากนั้นจะเดินทางไปที่หินก้อนเดียว บริเวณหน้าถ้ำมรกต เพื่อทำพิธีรดทรายสังนะคะ และจดทะเบียนใต้น้ำ ซึ่งจะมีคู่บ่าวสาวดำน้ำจดทะเบียนสมรสแค่ สิบเอ็ด คู่นะคะ จาก สิบสอง คู่ ที่เป็นไฮไลท์ของงานและงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสค่ะ
ในเรื่องของศีลสมาธิและปัญญาครับได้เกิดขึ้นนะครับ หรือ หลายท่านนะครับเพื่อที่จะ รับสั่งนะครับ ขอบคุณนะครับขอท่านนะครับเป็นผู้นะครับ รถน้ำสั่ง สมาธิและปัญญาที่เกิดขึ้นครับ
ถือว่าวันนี้มีความเป็นสิริมงคลมากๆเลยค่ะที่ได้เกียรติจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาอวยพรให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับให้มีความรักที่เจริญยิ่งขึ้นไป ก็จะถ่ายภาพนะครับ เก็บภาพความประทับใจนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะขอเรียนเชิญนะครับ คุณรัศมีนะครับและคุณรณพงศ์ประจรสถิตศิลป์นะครับในการนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเตรียมตัวไว้ เขาบอกว่าผู้สวมก็จะเป็นผู้ถอดนะครับสำหรับผู้เป็นแฟนนะครับตามธรรมเนียมประเพณีไว้นะครับ จะเป็นผู้ถอดให้นะครับ ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังครับ คุณสุรชาติเกรดวุฒิพงศ์ครับนักวิชาการสาธารณสุขผู้เชี่ยวชาญนะครับสาธารณสุขและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังครับ คุณประพันธ์วรรณบวรครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสำนักงานครับนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังครับ คุณจงกลครับ หอการค้าจังหวัดตรังครับ
ขอต้องสาวด้วยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เราช่วยกาชาดชาติกาชาดช่วยเราด้วยครับที่ร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะครับ